ทำนายดวงชะตาปีระกา ครึ่งปีหลังจากนี้ปีระกาจะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องงานปีระกาจะดีขึ้นเป็นขั้นบันได หลังจากเดือนกันยาการงานจะเริ่มอยู่ตัว เริ่มมีงานใหญ่เข้ามาช่วงสิ้นปี ได้โครงการใหญ่ หรือได้การสนับสนุนจากผู้ใหญ่ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การงานความสำเร็จมากยิ่งขึ้น แต่ต้องระวังเดือนสิงหาคม 2566 อยากให้ระวังเรื่องงาน การผิดพลาดในเรื่องงาน การตัดสินใจผิด คำพูดการสื่อสาร การดีลงานสำคัญ ควรรอบคอบให้มากยิ่งขึ้น และระวังคนรอบข้าง บางคนจะใส่ร้ายป้ายสีเราไปในทางที่ไม่ดี การเงินตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไป การเงินปีระกาประสบความสำเร็จเฟื่องฟูมาก ทุกอย่างลงตัวไปหมด จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มีโชคลาภด้านการเงิน โชคลาภนี้ไม่จำเป็นต้องถูกหวยรวยเบอร์ ได้จากการขายที่ขายทางก็ได้ ได้จากหน้าที่การงานก็ได้ หรือได้จากการแบ่งทรัพย์สมบัติจากพ่อแม่ก็ได้ จะดีแบบนี้ไปอีก 9 เดือน ข้ามไปยังต้นปีหน้าเลยทีเดียว เป็นครึ่งปีหลังที่เป็นปีชงที่ดีมากจริงๆ โดยเฉพาะเรื่องการเงินของชาวระกา ความรักของปีระกานั้นอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง มีทั้งความสุขและกลุ้มใจไปพร้อมๆกัน ความสุขก็ได้จากความรักของคนรอบข้าง ได้ความรักจากคู่ชีวิตที่ดี แต่บางท่านมีอดีตหรือเรื่องเก่าๆที่ยังปล่อยวางไม่ได้ ทำให้เกิดความทุกข์ยากใจ กลุ้มใจเรื่องนี้ กลัวความผิดหวังที่จะเกิดขึ้นซ้ำรอย กลัวการหักหลังของคนรัก ถ้าชาวระกาปล่อยวางได้ จะทำให้ชีวิตคู่มีความสุขมากยิ่งขึ้น สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น ส่วนคนโสด เดือนสิงหานี้ก็เตรียมสละโสดได้เลยครับ เจอคนที่ถูกใจแน่นอน สุขภาพ ระวังความเครียดสะสม จะปวดหัวเป็นไมเกรน รวมถึงระวังการทำงานหนัก ทำงานล่วงเวลา ทำให้ร่างกายอ่อนเพลียได้ครับ คำเตือนให้ระวัง ชีวิตชาวระกาอยู่ในจุดที่กำลังไปได้ดี อย่าเอาอดีตมาทำให้มีปัญหาในครอบครัว และคนรัก เรื่องบางเรื่องต้องพยายามปล่อยผ่านไปให้ได้ แล้วทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบในที่สุด ถ้าก้าวผ่านจุดนี้ไปได้ ชาวระกาจะได้โชคลาภด้านการเงินเข้ามาอีก จากคนรอบข้าง จากคนรักไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ทางใดทางหนึ่งที่จะได้ แนะนำให้ชาวระกาได้สวดมนต์ ถ้าสวดมนต์อยู่แล้วก็ทำต่อไปครับ แต่ถ้าไม่เคยทำก็ลองทำดูแล้วชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพยดา เทวดารักษาตัวท่าน และพ่อปู่พระประแดง ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ